INTHAIBLOG สรุปหนังสือน่าอ่านชื่อว่า The Gift ชีวิตคือของขวัญเหมาะสำหรับการเติมพลังใจตัวเอง การฮีลใจ ฟื้นฟูพลังชีวิตกันนะคะ INTHAIBLOG เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเสมอนะคะ EP นี้จะเป็นโดยรวมของหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวมาฟังกันนะ เราไม่อาจห้ามเรื่องเลวร้ายไม่ให้เกิดขึ้นกับเราได้ ไม่อาจห้ามการกระทำจากผู้อื่นได้ แต่เราเลือกที่จะตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะ เราจะไม่มีความสุขเลยหากเราไม่อนุญาตให้ตัวเราเองมีความสุข การที่เราสูญเสียอะไรไป หรือมีแผลในใจเรา มันไม่ได้ตัดสินว่าเราไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้นะ เราเองก็เป็นคนสร้างคุกทางความคิดในใจเราเองอยู่หรือเปล่านะ กุญแจของมันก็คือว่า The Gift ชีวิตคือของขวัญ การเห็นคุณค่าของชีวิตกับ 14 บทเรียนด้วยกันนะคะ โดยรวมเนี่ยสำหรับ EP นี้เราจะพูดโดยรวมของหนังสือเล่มนี้นะคะ ใครสนใจฟังต่อนะ ความทุกข์ความผิดหวังเป็นความรู้สึกที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่เราสามารถเลือกวิธีตอบสนองกับมันได้ค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าอิสรภาพขั้นพื้นฐานก็คือการเลือกค่ะ ผู้แต่งนะคะหนังสือเล่มนี้โดนจับไปทั้งครอบครัวไปอยู่กับค่ายกักกันชื่อว่าอวิชนะคะ ซึ่งหลายคนเรียกว่าค่ายปีศาจหรือว่าค่ายแห่งความตายค่ะ ผู้แต่งสูญเสียครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ไปจากค่ายนี้นะคะ และตัวเขาสภาพจิตใจย่ำแย่มากๆเลยค่ะเพราะเขาเจอเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายมากๆนะคะ คนตายเยอะแยะไปหมดเลยกับค่ายมรณะนี้ แต่เขาก็รอดมาได้นะคะ เขามองว่าความคิดนะคะ มันคือห้องเรียนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรา เช่นเดียวกับปัจจุบันนะคะ เธออายุ 92 ปี จบปริญญาเอกด้านจิตวิทยานะคะ ช่วยเหลือและบำบัดคนไข้มากว่า 40 ปี ผู้ที่ทุกข์ทรมานจากความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าค่ะ บทสรุปที่ได้จากค่ายนรกนี้นะคะ สั้นๆ คุกที่เลวร้ายที่สุดไม่ใช่คุกที่กลุ่มนาซีจับฉันไปขัง แต่มันก็คือคุกที่ฉันสร้างมันมาขังตัวฉันเองนะคะ อย่าติดกับดักความคิดของเราเองค่ะ ความคิดสำคัญเลยเนาะ ระหว่างอยู่ในคุกนะคะ ผู้แต่งไม่สามารถควบคุมสิ่งแวดล้อมที่มากระทบกับเขาได้เลย ก็คือสิ่งที่คนอื่นกระทำนะคะ เขาไม่สามารถคุมสิ่งที่คนอื่นกระทำได้ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือการตัดสินใจว่าจะตอบสนองกับความน่ากลัว ความสิ้นหวังที่เขาเจอได้อย่างไรนะคะ จงเลือกมีความหวังและมองว่ามันเป็นไปได้ค่ะ ผู้แต่งเคยหลบซ่อนหนีอดีตปกปิดทิ้งบาดแผลตัวเองไว้ด้านหลังเลยนะคะ เอาดินกลบมันไว้มองไม่เห็นเลยค่ะ ปฏิเสธความโศกเศร้า และพยายามทำให้คนอื่นพอใจตัวเองนะคะ วิ่งไล่หาความสมบูรณ์แบบ เพื่อเอามาชดเชยสิ่งที่เคยสูญเสียไป เพื่อนๆเคยเป็นแบบนี้กันบ้างไหมคะ ถ้าเป็นนะ เราว่ามันน่าสนใจเดี๋ยวเราไปฟังต่อเนาะ วันหนึ่งดร.อีเกอร์นะคะ คือผู้แต่งคนนี้ตระหนักกับตัวเองไม่ได้ว่าเราไม่อาจรักษาคนอื่นได้หรอก หากเรายังไม่ได้รักษาตัวเองเลย บำบัดนะคะ โดยการเลือกอิสรภาพพื้นฐานก็คือการเลือกค่ะ เราสามารถเลือกวิธีตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะ เรามีอำนาจในการเลือกค่ะเสมอ ใครสนใจเดี๋ยวเราไปฟังต่อใน EP ถัดไปนะ อย่าลืมกดติดตาม INTHAIBLOG ทักทายให้กำลังใจแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองได้จากการที่เรารีวิวนะคะ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน INTHAIBLOG เติมเต็มหัวใจไปด้วยกันค่ะ